สมพี่น้องขอมาหลายแต่ลูกสาวข่อยเสียงแหบ
พอพอเนี่ย
ไม่เป็นไรเอาร้องแหบแหบได้แหละ
พอเนี่ยแหลมกินแล้วมีความปึงปังได้กินสมโอที่
เออ พี่น้องขอมาหลายเขาจัดให้นะลูกเนาะแต่ว่าเสียงแหบว่าสั่นเสียงแหบเสียง หวัดลงข้อจักสิถึงบ่ถึง
วัดหลวงพ่อ
เออ
มันคือบ่ลงไปอ่าปัตตานีไปตรงไหนก็ลง
ไปหาพ่อมึงกี่พุ่น
มันยากคนครับผม
มาคนละอ่านนี่หรอก
มันมาลงแม่ไม่อย่างพ่อคนนี่
ข่อยว่ามันสิบ่ค่อย
อันนึงวัดหลวงพ่อ
มาแต่ขาด
ลงกับพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันมองไปพัฒนีจ้า
เดี๋ยว แต่ขาดได้เป็นหัวหน้าเนี่ยคือบ่ใหญ่แต่ว่า
อ๋อทีมทีมงานเมื่อสักครู่ที่อยากจะร่วมบุญกฐินกับน้องน้องอุ๋งอิงใช่ไหม
อ๋อ
พอดีพอดียังไม่ได้เขียนชื่อมามาฝากมาฝากซื้อกับพี่หมอนอิงเนอร์ที่พี่น้องร่วมเพชรบุญมาบางหนึ่งนะครับ
อ๋อที่จะร่วม
คือแม่หน่อยกับพ่อเอกจะทำบุญกฐินนะครับและพี่น้องหลายคนหลายคนรวบรวมกันมาแล้วได้ได้เติมหนึ่งและล่ะแต่วันนี้มาเมื่อสักครู่นี้มาแล้วแต่ยังไม่ได้แจ้งชื่อนะครับลืมซื้อเอามาบอกซื้อมาบอกซื้อ
เอา เพื่อเชียว มามาบอกซื้อน้ำหมอนเองนี่เดี๋ยวหลวง
นะครับมาบอกซื้อกับพี่หมอนอิงเดี๋ยวสิเขียนให้
เดี๋ยวหลวงพ่อเวอร์อันทะโตโตที่เป็นผู้พิจารณา
นี่แน่
เวอร์ครับใหญ่แต่สุด มาอาจารย์มาตามคำขอแต่เสียงน้องอาจจะไม่ถึงวันไม่เป็นไรเนาะนะครับ
เอาแต่แม่พูดแม่เขาเสียวสมเขาหลีเอาสมโอที่ไม่กินกินอะไรไม่ได้หรอก
จัดให้จัดให้ อ่ะเดี๋ยวแจกเครื่องดื่มสมวันทีนะครับพี่น้องพร้อมก็เตรียมไปรับได้เลยนะครับ
กินแล้วก็มาปึงปังดิ
อ่ามีแหบใช่ไหมนะพี่น้องเสียงอาจจะแหบแห้งทั้งน้อง
อสมโอทีชีวิตวีโอเลย เริ่มแจกแล้วนะโอกาสนี้เป็นใต้โฟน แจกได้เลยนะคะแจกได้เลยเอามาเป็นเวทีนำสิบขวดขึ้นไปขายหางเคียง
อายคือผู้ชายคนแรกที่ให้กำลังใจอยู่ หากบ่มีอายบ่ฮู้สิเป็นจังใด ปาดพ่อกันชัย อายคือผู้ชายคนแรกที่ทำให้เหงาในหัวใจ เมื่อยามห่างไกลหัวใจยังคงคำหนึ่ง ยามน้องหลับตาลงภาพยังคงติดตาบ่ลืม ยามมันก็เหงาเศร้าซึมพอคิดถึงอาย ยามความเหงามาดัง นั่งกอดเข่าห้องไห้ ไกลห่างกันเพียงใดน้องยังบ่ลืม เราห่างกันไกลหนทางหัวใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนา นับแต่วันที่จากอายมาฝากกับฟ้าส่งใจเป็นเพียงท ง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก ขอบคุณค่ะ ยามน้องหลับตาลงภาพยังคงติดตาบ่ลืม เศร้าใจก็คิดถึงอาย
ไปอีกกับน้องได้เลย
ยามความเหงาประดัง นั่งกอดเขาห้องไห้ ไกลจากกันเพียงใดน้องยังบ่ลืม ต้องห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนา นับแต่วันที่จากอายมาปากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้างรักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก ต้องห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนา นับแต่วันที่จากอายมาปากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก รักบ่มีวันจาง ผู้ชายคนแรก
มาครับ พระเอกการใช้วิไลศิลป์แต่งหน้าขึ้นแล้วอู้ปั่นเด็กหน่อยเนาะ คือบอกเฮ็ดตู้อูอยู่ไหม คุณน่ะเราคนผู้งามเนาะ อัน
อยากเอื้อนอ้ายว่าหลายใจและจะได้ผ่อนให้พอ
พยศครับ
ครับ
เพลงเมื่อกี้นี่ผู้ชายคนแรกส่วนมากผู้ชายคนแรกเนี่ยผู้หญิงที่จำดี
ครับ เออ
แต่ว่ากับผู้ชายคนแรกคือผมใหญ่เนี่ยโลกไม่จำเลย โอ้ยบอกไงมันมีหาม เอาว่ะ
เออ จังไหนจังวางสั่น อาบน้ำแต่ละสามชั่วโมงคนนี้นี่
บ่มี
มัน ล่างอย่างเดียวเลยนี่
ล่างหยัง
ล่างหำมันนั่นล่ะ
แต่ล่างหามอย่างเดียวนั่นน่ะ
เออ
ปีนหอกกับพอออกมาล่างไหนบุ วาดพระเอกลาลอย
สี่
พระเอกฟิล์ม
เพลงเพลงละหน่อยเดี๋ยวคนบ้านคอย
เออ
กาฬสินธุ์ อันนี้เพลงเพลงยังมานี่
พี่น้องฟิล์ม
พระเอกอาทิตย์
นี่เด้
อันนี้พระเอกฟิล์ม
น้องจากศรีสะเกษ
เพลงอาทิตย์
อันนี้บักยูโรบักโยรู
โอ้ย
วัดอยู่ทางหลังว่าเฟียเขาเถอะเนาะ
คือว่าเอิ้นพระเอก
มันนี่ พระอันนี้ว่าได้เอินพระเอก
ได้หยัง
อันนี้เอินเล่นเอก
อ๋อ
มันหน่อยอยู่
ได้อยู่
เอา
อาอยากเอิ้นได้ว่าหลายใจ
แตก
สู้กับเพื่อนกับพี่พระกัน
แตกแป๊บแป๊บพอเบิ่งมูเบิ่งพวกปลอก ได้ละพระเอกวัดอยู่ไหนล่ะ
พระเอกวัดยังอยู่ใน
ตอนนี้ถ่าย เอ็ม วี ไปด้วยนะครับพี่น้องก็เลยต้องใส่พื้นเวทีแบบนี้เนาะ
ต้อง อ่าก็เลยขอทำความเข้าใจกับแฟนๆอ่าคือนั่นเด่นแท้แต่สิว่าครับผมนี่เป็นซิงเกิลใหม่ของพระเอกวัดสวิดล
ศิวดล
หันไปพี่น้องเพื่อน กั้นน้ำตาออกมาเต้ย นี่ซิงเกิลของ
เอาเปิดให้พี่น้องฟังกันเลย
พระเอกวัดศิวดลนะครับ
เปิดให้คนฟังไง
กั้นน้ำตาออกมาเต้ยพี่น้องถ้ากดเด้อพี่น้องเด้อถ้ากดไลค์กดแชร์ให้พี่วัดกี่ล้านวิวรอบนี้
หนึ่งล้านวิวเหรอ
หนึ่งล้านวิวพันหนึ่งล้านวิว
ให้เป็นล้านเลยเหรอน้องอุ๋งอิง
เออ
อุ้งอิงพูดให้มักจะได้นะ
ไม่เกินหนึ่งวันใช่ไหม
แม่นค่ะ
พี่วัดจำไว้นะอุ๋งอิงให้หนึ่งล้านวิวไม่เกินหนึ่งวันด้วย
ถ้าหนึ่งวันหนึ่งล้านวิว
พี่วัดเลี้ยงทั้งวงเลย
พี่วัด พี่วัดมีพิเศษให้อุ้งอิงด้วยมีเซอร์ไพรส์ด้วย
ละอายเอ๋ย น้องนี้หักเล่นเล่นบ่เป็นได้ อายเย้าอ่านคารมมา
มันมีถ่าย เอ็ม วีพร้อมนะครับ
หลอกไ
ตอนนี้กำลังถ่าย เอ็ม วี ของวัดศิวดลพระเอกสาวน้อย
และยานตะวันปากงอ นั้นมาลอให้มน ตาย
นี่คือเบื้องหลังของถ่าย เอ็ม วี ของพระเอกวัดศิวดล อุ๋งอิ๋งเป็นคนร้อง
หลายใจพี่บ่นอปากหวานแม่นบ่ถ้อยคำอ้อยจิตใจ เห็นหน้าว่าหักเอิ้นที่รักเอิ้นแฟนของอาย และยานหัวใจบ่ใจ เว้าหลายเดี๋ยวมาลงลง สาวไทยบ้านงานนา ยานว่าสิขาดลาดลม อย่ามาตีแถลงลง เกี่ยวผ้าคือมาหยอกไกสาวบ้านนอกนา ภาษาซื่อๆดอกไง แต่ยานมาทั่วหัวใจ ให้ลงกินน้ำลองลอง คือตัวน้องให้ลงคำว่าเนยันเป็นสร้างคือตัวน้องให้ลงคำว่าเนยันเป็นสร้างคือหาทางแชทเธอเทียนให้ลงลองฟังใจจังไม่อายเบาง่ายเอาเรือหาทางคุณหาให้มาไกลโจโจไว้ส้นไก่เด้อพี่โจโจไว้ส้นไก่เด้อพี่อาการแบบนี้ละจักสิเอิญว่าจังใด อยากเอิ้นอายว่าหลายใจ ได้บ่น้อยเกี่ยวใจผู้ใดแน่ ตามจีบสาวหลายคนแจกให้หล่นสไตล์อายแม่ มองแชทอ่อนอ่อนแอ นั่นแม่มายามละกา เอินว่าคนหลายใจ ใช่ไหมใช่ไหมพบใครก็ว่าน้ำตา เคยได้เห็นจังจังอยู่หลายครั้งจึงผ่านตา มา หลบลอยใจผู้ใดมาเกี่ยวผ้าปากหวานประหาร ใจ แบบใจน้อยใจของอายแบบใจน้อยใจของอายทั้งหลายทั้งเกี่ยวทั้งแหล่หักตัวหรือว่าหักแท้ใจแน่จังไม่จริงอย่าหลงจริงจริงว่าถ้าใจไม่มันอย่าตัวใจกันว่าถ้ามันไม่ใช่ อยากเอินว่าคนหลายใจ แท้เด้ อายเออ
ข้างหน้าก็ร้องเพลงข้างหลังอ่ะถ่าย เอ็ม วี พี่น้อง ถ่าย เอ็ม วี พระเอกวัดศรีบดล เพลงใหม่เพิ่นครับ
อย่าให้บอกลาอย่าให้
อ่ะ
อย่าเป็นกำลังใจให้เก่าละเท้า
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมเด้อ
ขึ้นแทนแฟนเก่ากันมาจ้ะ
แล้วก็รอเบิ่งคลิปหน้าต่อ
อย่าให้ตั้ง
เอา
ครับผม
ตั้งใจ
พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกรีบเร่งลงไปนะครับตอนนี้ใน
สวัสดีครับช่างเดชครับ